สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TheJeeMonster นะครับ ตอนนี้นะฮะ ที่บ้านณหมู่บ้านของเรานะครับ ก็ทั่วประเทศผมคิดว่าฝนน่าจะตกกันนะฮะก็ที่บ้านผมตอนนี้ฝนก็ได้ตก เป็นเวลา 3 วันแล้วนะครับ ยังตกอยู่นั่นแหละ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะเดินไปที่สวนยายเบิ้มกับตาใจนะครับ อากาศน่านอนมากๆเลยนะครับทุกคน และนี่ก็คือสวนยายเบิ้มกับตาใจตอนเวลาฝนตกพรำๆนะครับ ฝนตกพรำๆแบบนี้นะฮะมาได้3วันแล้วนะครับ ดูวี่แววก็คงจะไม่หยุดนะฮะทุกคน ผมว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะยังตกอีกแน่นอนนะ ผมคิดว่านะ ผมก็ไม่ได้ไปทำงานมา3วันแล้วนะฮะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนยายเบิ้มกับตาใจตอนเวลาฝนตกนะครับ สดชื่นชุ่มฉ่ำจริงๆ ไปแล้วเราเดินไปที่กระท่อมกันดีกว่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง TheJeeMonster ด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบแนวธรรมชาติ แนวเข้าฟงเข้าป่าแบบนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่สวนนะครับ มีแค่ผมคนเดียวโหดูที่สวนตอนนี้แบบมีต้นคุณนายตื่นสายนะครับพอดีขึ้นเต็มเลยเนี่ยข้าวโพดตรงนี้เริ่มโตแล้ว โอเคครับ เข้ามาในกระท่อมแล้ว เดี๋ยวขอเดินไปดูบ่อปลาสักหน่อย ตอนนี้ฝนตกหนัก3วันเลยนะครับทำให้ บ่อปลาดุก นะครับ ทำให้บ่อปลาดุก น้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้มีปลาตายด้วย เดี๋ยวไปเก็บปลาขึ้นมานะครับ มีปลาดุกลอยมาครับผม เนี่ยครับ ปลาดุก เอ้ยไม่ถึง ตายไปแล้วอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชม ก็ เอาไปให้แมวกินนะครับ ไว้ตรงนี้แหละ อากาศมันดีจริงๆนะครับทุกคน อากาศน่านอนมากๆนะ ตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดเดี๋ยวแล้วนะ กล้องอาจจะเปียกฝนหน่อยนะครับผมขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนาทางด้านนี้นะฮะ โอ้ยเขียวขจีสวยงามมากครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาเดินเล่นเฉยๆนะครับ อยากมาเดินเล่นดูธรรมชาติ เดี๋ยวอยากมาเดินเล่นดูสวนในตอนที่ฝนตกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ดีนะครับผมเหมือน ความรู้สึกเหมือนแบบ ตอนเป็นเด็กๆอะครับ ตอนเด็กๆผมนี่แบบ เวลาฝนตกนี่ก็เดินไปทั่วเลยนะครับไม่เคยกลัวอะไรเลย เจอน้ำฝนที่ไรก็ต้องลงเล่นนะฮะ ฝรั่งนะครับผลเริ่ม ใกล้จะโตแล้วเนาะก็มันยังไม่ได้โตเท่าไหร่หรอก อีกไม่นานก็คงจะได้กินนะครับ อากาศดีจริงๆเลยนะ ไม่รู้ อยู่บ้านเฉยๆไม่อยู่มานั่งตากฝนทำไมนะ <laughs> แต่ใครอยากให้ผู้ชมเดินดูธรรมชาติก็พอครับ หนีบรรยากาศเมืองกรุงนะครับ มาแวะชม สวนธรรมชาติ ข้างๆทุ่งนานะครับ ประเด็นคือไม่มีคลิปอะไรจะลงมากกว่านะทุกคน อยู่ในช่วงที่ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะ ผมก็ ถ่ายลงในแนวนี้แหละ ต้นกล้วยเยอะนะ นี่ก็มีแต่มะละกอครับมะละกอเยอะนะฮะ ถ้าอยากกินก็มาขอซื้อได้นะมาขอฟรีก็กล้าให้นะครับ เดินวนไปวนมานั่นแหละ ฝนตกมา3 วัน 3 คืนแล้วทุกคน คลิปนี้ถ่ายเป็น 4K นะครับ ทุกคนสามารถกดความละเอียดถ่ายเป็น 4K ได้นะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือ คุณผู้ชมท่านไหนรองรับก็สามารถรับชมได้นะครับ จะได้ดูกันแบบชัดๆนะครับ ธรรมชาติคมชัด 4K Full HD นะครับ ดูดิ คุณนายตื่นสายมันขึ้นเต็มเลยนะ แล้วก็ทำให้แบบสวนดูน่าเข้าครับ สวยงามขึ้นนะ กระท่อมน้อยน้อยที่ปลายนา ตรงนี้ก็เป็นที่กินกาแฟนะครับ เป็นที่ดื่มกาแฟเหมาะๆเลยนะครับ ชงกาแฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดื่มกาแฟชมธรรมชาติไปครับ เหมาะกับเอาไปทำเป็นคาเฟ่ได้ครับที่นี่นะ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ คิดว่าน่าจะทำเป็นคาเฟ่แล้วก็คนจะมาที่นี่ไหมครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะให้ชมธรรมชาติเฉยๆนะครับ ก็ชีวิตชนบทก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง TheJeeMonster อีกเช่นเคยนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ